อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับพี่ๆนานะสายตกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาตกปลากันอีกรอบนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับของเดือนพฤษภานะครับ น่าจะเป็นวันที่15นะครับผม ก็ วันนี้น้ำสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมี ปลาให้ได้หรือเปล่านะครับผมวิกกีมีหรือเปล่าวันนี้นะครับก็วันนี้มากัน3คนเช่นเดิมครับมากับพ่อด้วยนะครับแล้วก็บังศักดิ์นะครับแล้วก็ผม นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ แล้วครับผมบังย่าครับ
สักการิยาครับ
มาเลยครับบังย่า
น่าจะเป็นหางเคง
หางแข็งใช่ไหมครับ วันนี้ปลากัดดีไหมก็ดีนะหลุดไป2ตัว ไซส์20 โล
ไล่ดี
<laughs> ฮะ
ไล่ดี
ปล่อยไป2ตัวครับ
หางน่าจะเป็นหางครับ
อ๋อบางศักดิ์บอกว่าบางย่าบอกว่าน่าจะเป็นหางแข็ง หมายอะไรครับ
หางครับหางครับมาแล้วครับวิ่งเลยก็ได้ครับ
เอาวิ่งก็ได้ วิ่งต้องดึงยะฟังบ้านวิ่งเนี่ยดึงใส่เบ็ดลุดึงใส่เบ็ดลุเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่ง อัน เดี๋ยวแป๊บนึง ยัง นี่วิ่ง เดี๋ยวผมนะครับ หางแข็งครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ โอ
อัลฮัมดุลิลละ
้
ครับ เบ็ดกาดิวุฒครับ
เอาชุดเบ็ดกาดิอุดนะครับ ครับเอาดูครับ เบ็ดโยก <laughs> ครับผม เดี๋ยวดูชุดเบ็ดครับ ดูคนตกก่อน โอเคนะครับวันนี้บางย่าได้ปลาหางแข็งด้วยนะครับผม ชุดเบ็ดกาดิอุสครับ
อันฮามิลลา จัดแล้วครับจัดแล้วโปรวุฒ
จัดเลยครับผม
วัดมาวัดไม่มาผู้วัด
ดูแล้วครับน้ำเช้าครับผม เบ็ดชุดเบ็ดกาดิอุสครับแบบคู่ครับผม
เอาแล้วครับ
โดนครับน่าจะเป็นหางแข็งมั้ง ไปสายหางแข็ง
อ้าวหวังเสียงหวังเสียง
ชุ่มนะ โรคเก็บเสียงครับผม
เอาแล้วครับ น้ำเช้า เอาแล้วครับ อะไรขาวๆครับ
เดี๋ยวนี้โอ้มอง เก็บบ้างแล้วทำดีเลย
มองขาวครับมองขาวจัดมาแล้วครับโปรวุฒ
ขาวพุบเลย
ขาวดัง
ครับเหยื่อ ลาซาด้า ชุดเบ็ดการดิอุสครับผมเบ็ดคู่ ครับผม อัลฮัมดุลิลละครับ ได้อีกแล้ว บางสักครับเชือดครับวันนี้
เก่งเลยครับ
ปลาอะไรครับบางสักบางย่า
ห้างเก่ง
หางแข็งว่าหางแข็งครับ เดี๋ยวผมเก็บสายแป๊บหนึ่งตั้งกล้องก่อน
น่าจะหางแข็งครับ
ตั้งเลยตั้งเลยเอาท่าเลย
อัลฮัมดุลิลละ
ไม่อยากแค่ไง ปะจับไปที โค้งอยู่ กาดิอุดเอาเลย
อ๋อ
อะไรนะนี่ขอถ่ายหน่อยมั้งเอา ไหนครับโอ้หางแข็งครับ เอาไปใช้ ไม่ใช่มองนี่ก็เยอะอะไรนี่ก็เยอะสี่คุณนี่ ใช่ไหมว่าเราก็ไม่รู้ดิ โอเคครับ ไหนครับ โอเค
ยังงามงามอยู่เลยเรา
ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ วันนี้น้ำเชี่ยวนิดนึงครับผม ปลากัดไม่เท่าไหร่ครับไม่เหมือนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผม อันนี้คือปลาที่ได้นะครับอันนี้ปลา หน้าดินนะครับ แล้วก็ ปลาเกมนะครับก็จะมีอยู่3ตัว นะครับ เมื่อกี้หลุดไป2ครั้งนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับก็ถือว่าไม่นับนะครับผม นะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับผมได้กับข้าวแล้วนะครับ ไปกัน3คนได้กับข้าวแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนครับเดี๋ยวไปล้างเรือต่อนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ